อ่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะพูดถึงอนุกรมเรขาคณิตต่ออีกนิดนึงนะคะ มันจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นอีกนิดนึงเนาะถ้าเราจะหาค่าอะไรก็ตาม ในเรื่องของลำดับเรขาคณิต หนูจะต้องมีอะไรลูก a 1แล้วก็ค่า r เสมอ ถ้าข้อไหนไม่มี a 1ไม่มี r หนูจะต้องหานะคะ ซึ่งเวลาเราจะเลือกสูตรในการหา a 1หา r หรือหาค่าใดๆก็ตาม หนูจะต้องเลือกจาก 3 สูตรที่ครูให้ไว้ สูตรแรกในลำดับเรขาคณิตก็คือ an เท่ากับ a 1คูณด้วย r แล้วยกกำลัง n ลบ1ซึ่งตัวเนี้ย n ลบ1เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวเลขชี้กำลังลูกจำไว้นะ อีกสูตรหนึ่งก็คือ Sn เท่ากับ a 1วงเล็บลูก r ยกกำลัง n แล้วมาลบด้วย 1 ข้างล่างลูก มันท่องเหมือนกันแต่ว่าความหมายมันไม่เหมือนกันหนูดูให้ดีนะ อันเนี้ย n อยู่ข้างบนแต่ลบ1อยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1เวลาท่องมันจะเหมือนกันเลย แต่หนูจำรูปมันให้ดี เข้าใจไหมคะครูเห็นวันนั้นหนูใช้กันผิดเยอะมาก ตรงนี้ Sn เท่ากับ an r ลบด้วย a 1ส่วนด้วย r ลบ1นะคะ จากตรงนี้สูตรสุดท้ายเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้เลยสำหรับกรณีที่จะต้องหาค่าของ n เข้าใจไหมลูก ห้ามใช้หาค่า n เด็ดขาด เพราะในสูตรมันไม่มีค่าของ n นั่นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีค่า n นะคะ เราสามารถใช้สูตรนี้ในการหาค่าได้ หาค่าพวกนี้ได้ หา an หา a หา r หา a 1ได้ แต่ต้องไม่ใช้ค่า n เนาะสามสูตรนี้ต้องมี a 1และ r เสมอทันเนาะอ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 96 ลูก ตัวอย่างที่ 96 ว่าอนุกรมชุดหนึ่งนะกำหนดให้พจน์แรกเท่ากับ 320 แสดงว่า 320 คืออะไรลูก อ๋อ อันนี้คือ a 1เนาะ อัตราส่วนร่วมเท่ากับ1ส่วน2แสดงว่า1ส่วน2คืออะไรคะ r ถ้าผลบวก n พจน์แรก ผลบวก n พจน์แรกเรียกว่าอะไรลูก S n นะคะ มีค่าเท่ากับ 630 แสดงว่า Sn เท่ากับ 630 นั่นเอง หนูจะได้ค่า n เป็นเท่าไหร่ หนูมี a 1และหนูมี r และหนูมี sn และหนูอยากได้ค่า n เพราะฉะนั้นถ้าอยากหาค่า n สูตรแรกที่ต้องตัดทิ้งคือสูตรไหนลูก สูตรสุดท้าย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามี Sn เพราะฉะนั้นเราจะหาค่า n ผ่านสูตร Sn เท่ากับ a 1คูณด้วย r ยกกำลัง n แล้วลบด้วย 1 ด้านล่างนะคะ แล้วหารด้วย r ลบ 1 สูตรนี้นั่นเอง เอาครูหนูหาผ่าน an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ 1 ได้ไหม ได้ไหมลูก หนูหาผ่านสูตร an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ 1 ได้ไหมสูตรนี้ก็มี n หนูมี an ไหมล่ะ ไม่มี ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูไม่มี an หนูไม่มี n ไม่มี2อย่างใช้ไม่ได้ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เรามี Sn เรามี a 1เรามี r เราขาด n อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสูตรนี้ใช้ได้ ทันไหมลูก หนูแทนค่า Sn เข้าไป Sn เท่าไหร่ลูก 630 หนูแทน Sn เป็น 630 เข้าไป เท่ากับ a 1 a 1ก็คือ 320 ตรงนี้ เห็นไหมลูก หนูแทน a 1เป็น 320 เข้าไป คูณด้วย r r ตอนนี้เท่าไหร่ลูก r คือเศษ1ส่วน2 หนูก็แทน r เข้าไป แต่ r ต้องใส่วงเล็บใหญ่ให้ด้วย เพราะว่ามันทั้งหมดเนี่ยเป็น r ทั้ง 1 ทั้ง 2 เป็น r เนาะ เพราะก็ต้องเป็นเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n ทันไหมคะ ลบด้วย 1 หารด้วย r r ก็คือเศษ1ส่วน2ลบ1นั่นเอง ทันไหม จากตรงนี้ทำส่วนให้เท่ากัน ตัวล่างนี่เนาะ ก็จะได้เป็น 630 เท่ากับ 320 คูณด้วยเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n ลบด้วย 1 ตัวล่างทำส่วนให้เท่ากันแสดงว่าส่วนต้องเป็น 2 นั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ 1ส่วน1 ครูเปลี่ยนให้เป็น 2ส่วน 2 มันก็จะลบกันได้ พอส่วนมันก็จะเท่ากัน เสร็จแล้วลบกันให้เรียบร้อยลูก ย้าย 320 ไปเลยได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหม ได้เนาะ เพราะว่า 320 เนี่ยมันคูณอยู่ใช่ไหมลูก มันคูณอยู่เราสามารถย้ายมาฝั่งนี้โดยการเอามาหารได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็นเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n ลบด้วย 1 ส่วนด้วยตรงนี้ ตรงนี้ส่วนเท่ากันแล้ว ลบกันได้ไหม ได้ ก็จะลบ 1 ลบไป 2 ได้ ลบ 1 แล้วส่วนด้วย 2 ทันไหมลูก ใครไม่ทันถามลูก ปณิดาทันไหมลูก ทันไหม ทันนะคะ ถ้างั้นครูไปต่อนะ หนู ไอ้ตรงเนี้ย 0 กับ 0 เอา 10 หารได้ไหม ได้ เพราะถ้าหนูเอา 10 หารมันจะเหลือ 63 ส่วนด้วย 32 นั่นเอง ตรงนี้ลูกหารอยู่ถูกป่ะ ลบเศษ1ส่วน2เนี่ยมันหารอยู่ถูกไหมลูก ถ้าเราจะย้ายมันขึ้นไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง หารก็ต้องเอาขึ้นไปคูณ เอาขึ้นไปคูณฝั่งเดียวกันให้กลับเศษเป็นส่วน แต่ถ้าเอาขึ้นไปคูณฝั่งตรงข้ามกัน ไม่ต้องกลับเศษกับส่วน เข้าใจไหมลูก เพราะมันคูณมันหารอยู่เราย้ายขึ้นไปคูณ ไม่ต้องกลับ เพราะนั้นลบ1ส่วน2มันจะย้ายฝั่งเดียวกันหรือย้ายฝั่งตรงข้ามลูก ฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นการย้ายไปฝั่งตรงข้ามเราต้องกลับเศษกับส่วนไหมลูก ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นก็คูณเข้าไปด้วยลบเศษ1ส่วน2นั่นเอง ตรงนี้ฝั่งขวาก็จะเหลือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n แล้วลบด้วย1แบบนี้ ตรงนี้อะไรหารได้ไหม ไม่มี ไม่มีก็คูณลูก ก็จะได้เป็นลบ63ใช่ป่ะ 63คูณลบ1ได้ลบ63 32คูณ2ได้64หนูย้ายเอา1ซึ่งลบอยู่มาบวกลูก ฝั่งนี้ก็จะเหลือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n นั่นเอง ตรงนี้ต้องทำส่วนให้เท่ากัน 1 มีส่วนเป็นอะไรลูก 1 มีส่วนเป็น 1 อยากให้เป็นเท่าไหร่ลูก อยากให้มันเท่ากันก็ต้องทำให้เป็น 64 ก็ต้องเอา 64 คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนั่นเอง เพราะนั้นมันก็จะได้เป็นลบ 63 ส่วน 64 บวกด้วย 64 ส่วน 64 ลบกันได้ไหม ได้ยัง ลบกันได้ยัง 63 ลบ 63 บวก 64 ได้อะไรลูก อ๋อ 64 ลบไป 63 นั่นเอง เพราะนั้นได้เศษ1ส่วน 64 ฝั่งนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n หนูจะต้องมีหน้าที่เปลี่ยนตรงนี้ให้มีฐานเป็นเศษ1ส่วน2เพราะว่าเลขชี้กำลังคือค่า n เราอยากได้ค่า n ถูกไหมลูก 1 ยกกำลังอะไรได้1ลูก ไม่รู้ ถูกป่ะ แต่ 64 เนี่ยเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลังอะไรได้ลูก 2 ยกกำลัง 6 ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยน1ส่วน64 เป็น1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 6 ได้นั่นเอง ซึ่งตัวฐานก็จะเป็นไงกัน เท่ากัน เพราะฐานเท่ากันแปลว่าเลขชี้กำลังจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังก็คือ 6 นั่นเอง เพราะฉะนั้น n จึงเท่ากับ 6 อ่ะ จดลงไปใครไม่เข้าใจถาม ถามหา n เหมือนข้อเมื่อกี้ไหม เหมือน ได้ป่ะ แต่ว่าตัวเลขจะยากกว่านิดนึงตรงที่มันเป็นเศษส่วน แต่มันหารกันได้หมดลูก เพราะ n ต้องเป็นอะไรลูก n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกลูก ยังไงมันต้องหารกันหมดแน่นอน อ่ะ ลองทำสิ ทุกข้อจะต้องมีค่า r กับ a 1ซึ่ง a 1มีแล้ว ขาดค่า r หนูจะต้องไปหาค่า r ลูก หา r ใช้สูตรไหนล่ะ หนูไม่มีค่า n อยู่ในมือ เพราะมันกำลังถามหาค่า n ถูกไหมลูก ดังนั้นถ้าไม่มีค่า n สูตรเดียวที่จะใช้ได้ก็คือ Sn เท่ากับ an คูณด้วย r ลบด้วย a 1ส่วนด้วย r ลบ1นั่นเอง Sn หนูมีไหม มี an หนูมีไหม มี a 1มีไหม มี ติดค่า r อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสูตรนี้จะให้ค่า r กับหนูได้นะคะ หนูแทนค่า Sn เข้าไปลูก 2912 ส่วนด้วย 243 เท่ากับ an an ก็คือ 8 ส่วนด้วย 243 คูณกับ r ไม่รู้ เขียนวงเล็บผิด คูณกับ r ไม่รู้เนาะ ลบด้วย a 1ก็คือ 8 ส่วนด้วย r r ก็คือไม่รู้ ลบ 1 จากตรงนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นส่วนข้างล่าง เราย้ายขึ้นไปได้ไหม ย้ายเอาขึ้นไปอยู่ฝั่งซ้ายก็คือเอาขึ้นไปคูณกับตัวนี้ได้ไหม ได้ เพื่อกำจัดเศษส่วนที่มันซ้อนกันเนาะ เพราะฉะนั้นครูเอาขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เป็น 2912 คูณกับ r ลบ 1 ส่วนด้วย 243 ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น 8r ส่วน 243 ลบด้วย 8 8ครูเปลี่ยนให้เป็นส่วนที่เท่ากันได้ไหม ตอนนี้เป็น 8 ส่วน 1 ครูอยากให้ส่วนมันเท่ากับตัวอื่นก็คือเป็น 243 ครูก็ต้องเอา 243 คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนั่นเองเพื่อให้ส่วนมันเท่ากันนะคะ จากตรงนี้ลูก ตรงนี้เราก็เอาตัวเนี้ยกระจายเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากระจายเข้าไปตัวแรก โอ้มันก็ขยันเด้งแล้วเกิน มันก็จะได้เป็น 2912 คูณกับ r ส่วนด้วย 243 ลบด้วย 2912 ส่วนด้วย 243 อันนี้ทันไหม ทันไหมลูก ทันไหม ได้มาได้ยังไงรู้ป่ะ เอาตัวเนี้ยเนาะ ตัวเศษส่วนตัวเนี้ยกระจายเข้าไปลูกทั้ง2ตัวจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 8r ส่วน 243 ลบด้วยตรงนี้ คูณเข้าไป 8 3 24 8 4 32 8 2 16 ใช่ป่ะ ถูกป่ะเนี่ย ถูกป่ะลูก ถูก ส่วนด้วย 2 4 3 ตัวนี้มันก็จะมีตัวที่มี r เหมือนกัน ตัวที่มี r เหมือนกันก็คือ 2 ตัวนี้ ถูกไหมลูก ย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกัน ตัวที่ไม่มี r ก็ย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา หนูก็เลือกเอาว่าจะย้ายอะไรไปฝั่งไหน สมมติครูย้ายเอา 8r มาอยู่กับ 2912r นะ ก็จะได้เป็น 2912r ส่วนด้วย 243 ตรงนี้ 8r เป็นบวก ครูย้ายมาก็จะเป็นลบ 8r ส่วน 243 จากตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ 1944 ส่วน 243 ตรงนี้เป็นลบอยู่ ครูย้ายมาก็จะกลายเป็นบวก 2912 ส่วน 243 นั่นเอง ตรงนี้มันก็จะลบกันได้ 2912 ลบไป 8 เหลือ 2904r ส่วนด้วย 243 ฝั่งนี้ลบกันเหลืออะไรลูก ลบเหลืออะไร สนิตาลบเหลืออะไร ใครลบแล้วบ้าง แบมลบยังแบม ยังอ่ะลบเองก็ได้2912 1944พีวิทย์ได้เท่าไหร่ลบยัง ฮะ96 968โอเคลอกนะครูลอกเพื่อนนะครูได้968ส่วนด้วย243ทันไหมลูก ทันปะ ไม่ได้อะ ตรงนี้มันก็จะมี243หารอยู่ครูย้ายมาฝั่งนี้ลูกย้ายมาจากหารเอาขึ้นไป คูณนะเพราะนั้นจะได้เป็น r นะคะ ก็จะเท่ากับ968ส่วน243ครูย้ายเอา243ที่หารเอาขึ้นไปคูณนะคะ ย้ายเอา2904ที่คูณอยู่เอาลงไป หารทันไหมลูกเพราะฉะนั้น243ก็จะหารกันได้968หาร2904ได้ไหม ได้ไหมลูกอ่ะ2904 2904แป๊บหนึ่งหาเครื่องคิดเลขก่อน เนี่ยแล้วพอมันอัปเดตแล้วก็ไม่รู้ว่าคิดเลขไปไหน ใครหาเครื่องคิดเลขเจอบ้าง นี่ไง มันอัปเดตใหม่คุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยกดไม่ไปด้วยพังแล้ว เออดูดิ สองอะไรนะ9 296 2904ใช่ไหมอ่ะ2904หารด้วย968ได้เปล่า2904หารอะไรนะ968ได้3หารไหมลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะหารกันได้ลูกก็คือ968 1อันนี้ได้3หนูก็จะได้หารออกมาได้เป็นตรงนี้ได้1ตรงนี้ได้3หนูจะได้ค่า r ออกมาข้อนี้ได้ r เท่าไหร่ลูก เฮ้ย r ต้องเป็นเศษ1ส่วน3สิ r ได้3ได้ไงเราตัวบนเหลือ1ลูกนี่เหลือ1อยู่เห็นป่ะลูก อ่ะเพราะนั้นได้ r เป็นเศษ1ส่วน3นะลูกไม่ใช่3อ่ะหนูดูค่า r ก่อนใครไม่เข้าใจค่า r ถามก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอย่างอื่นต่อนะคะ เอา r ให้รอดก่อน r ก็ยากเหลือเกิน อ่ะ ครูจะหาค่า n โดยการใช้สูตร an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ข้างบนนะคะ an หนูมีไหมล่ะ มี ครูก็แทนค่า an ลงไปด้วย8ส่วน 243 เท่ากับ a 1ก็มี คูณด้วย r r หาได้เมื่อกี้คือเศษ1ส่วน3แล้วก็ยกกำลังด้วย n ลบ1แสดงว่าเราต้องมีหน้าที่จัดตัวฐานให้เป็น1ส่วน3ให้ได้ เพราะว่า n อยู่ที่เลขชี้กำลังนั่นเอง ตรงนี้ 8 คูณอยู่ย้าย 8 ลงไปหารนะคะ ย้าย 8 ลงไปหารก็จะไปคูณกับ 243 นั่นเอง ฝั่งนี้ก็จะเหลือเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1ซึ่ง 8 ก็จะหารกันได้นะคะ 8 หารกันไปตัวบนก็จะเหลือ 1 ตรงนี้ได้ 1 เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน243 ลูก1ส่วน243 แสดงว่าหนูต้องเปลี่ยนไอ้1ส่วน243ให้เป็น1ส่วน3ยกกำลัง1ส่วน3ยกกำลังอะไรได้243ลูก ยกกำลัง5หนูจำได้ไหม3ยกกำลัง1ได้3 3ยกกำลัง2ได้9กำลัง3ได้27กำลัง4ได้81กำลัง5จะได้243นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ตัวฐานที่มันเท่ากันเนาะ ถ้าฐานเท่ากันแล้วให้เอาเลขชี้กำลังมาเท่ากัน เพราะฉะนั้นหนูจะได้ว่า 5 มีค่าเท่ากับ n ลบ1ถ้าหนูอยากได้ค่า n ทำไงลูก ย้าย 1 จากลบไปเป็นบวกนั่นเอง ค่า n ข้อนี้ก็เลยเป็น 6 นั่นเอง อ่ะ ดูซิไม่เข้าใจถามลูก ข้อนี้ทำเอง ทำเอง ข้อนี้ไม่มีตัวเลขเป็นเศษส่วนเลยนะ R ก็เป็นจำนวนเต็มเห็นปะใจดีไหมล่ะ ข้อเดียว เอาสัก5ข้อไหมล่ะ เอา เออมันหลายใครเสร็จแล้วส่งเลยลูก ไปได้เลยลูก ส่งแล้วไปเลยลูก